ช่วงนี้มีข่าวการเอายาไปใช้ในทางที่ผิด เอาไปเป็นยาเสียสาวนะคะ ซึ่งจริงๆตัวยานี้ก็คืออัลปราโซแลม ชื่อการค้าคือ Xanax นะคะ ปกติจะเป็นยาที่เอาไว้ใช้รักษาคนที่มีอาการวิตกกังวล panic หรือว่านอนไม่ค่อยหลับนะคะ ทำให้อาการดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่ายานี้มีประสิทธิภาพดี ออกฤทธิ์เร็วประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ ก็จะเห็นผลทำให้นอนหลับได้ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยอาจจะทำให้คนไข้เนี่ยความจำหายไปชั่วคราวนะคะ ในขณะที่ใช้ยา ก็เลยกลายเป็นว่ามีคนเอายานี้ไปนะคะ ไปใช้ในทางที่ไม่ดีไปมอมคนนะคะ เพราะว่ามันทำให้หลับเร็ว หลับไปแล้วก็จำไม่ได้นะคะ ซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นเลยนะคะ ก็เลยทำให้ตัวยาเนี่ยก็จัดอยู่ในวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทที่สองนะคะ ที่ต้องควบคุมการจ่ายโดยแพทย์ เนื่องจากการใช้ไประยะยาวก็อาจจะทำให้ติดยาได้นะคะ ก็คืออาจจะต้องการยาเพิ่มขึ้น ถ้าหยุดยาฉับพลันก็จะถอนยานั่นเอง